สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ เนาะกว่าคลิปนี้จะฉายเนี่ยก็น่าจะเป็นเช้าของวันพฤหัสที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ ซิงเกิลใหม่ของวง BNK48 นะครับซิงเกิลที่ 16 ถ้าชื่อมันจำไม่ผิดคือ Kiss Me ใช่ไหมครับ ก็จะ เปิด ตัวอย่างเป็นทางการในช่วงค่ำๆนะครับ ซึ่ง ก็ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของผมนะครับ คือเวลา มีซิงเกิลใหม่มาหรืออัลบั้มใหม่มาอะไรแล้วแต่เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง เรื่องราวสรุปเรื่องราวเก่าๆในซิงเกิล หรืออัลบั้มที่ผ่านมาเป็นการส่งท้ายนะครับ อาจจะ ไม่ได้ทำครบทุกซิงเกิลนะ อย่างตอนสัญญานะก็ไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เอาเป็นว่าซิงเกิลนี้ทำก็แล้วกันนะครับ ก็ซิงเกิล KIOBOUTEKI Refrain ซิงเกิลที่ 15 ของวง BNK48 เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ในส่วนของเพลงก่อนคือ KIOBOUTEKI Refrain เนี่ยมันเป็นเพลง ในตำนานของ 48 Group ของ AKB48 เหมือนกันนะครับ เป็นเพลงที่แบบตอนผม ตาม 48 Group ใหม่ๆเนี่ยผมก็ไปเปิดดูเพลงเนี้ยมันก็ แบบเอ้ย เพลงมันก็น่ารักสดใสดีนะครับ แล้วก็ตัว MV ก็น่าสนใจนะครับ แบบ member แบบถือถุงไม้โยนให้กันแล้วก็วิ่งหนีชายชุดดำอ่ะมันแบบโหว้าวมากๆนะครับ ก็ประทับใจในตอนนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพลงนี้มันก็ ถูกนำมาร้องอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่มีภาษาไทยปนอยู่ด้วยนะครับ ใน งาน คอนเสิร์ต Circle Jam นะครับ ที่เป็นคอนเสิร์ตที่รวม member ของ 48 Group เอาไว้ด้วยกันหลายวงนะครับ ซึ่งผมมีโอกาสได้ไปดูด้วยนะครับ คอนเสิร์ตนี้ก็ปูเป้เป็นคน produce นะครับ ก็เลือกเพลงนี้เข้ามาด้วยก็ ต้องบอกว่า เฮ้ย ว้าว เห็นแล้วว้าวมากๆ แล้วก็รู้สึกว่า เอออยากให้มีเพลงนี้ อยู่ในซิงเกิลของฝั่งไทยกันเลย คือมันมีเนื้อไทยมาแล้วไง มันก็ต้องอยากให้มีอ่ะเนาะจะฝั่ง BNK หรือ CGM ก็ได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็ อ่ะ CGM เขาก็เอา Lip Gloss ไปซึ่ง Lip Gloss ก็ ฮิซาชิบุริโน Lip Gloss ก็อยู่ใน Circle Jam ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น BNK ก็เลยเลือก KIOBOUTEKI Refrain เข้ามา เป็นเพลงหลักในซิงเกิลที่ 15 ของวงนะครับ ซึ่ง อย่างที่ทุกคนทราบกันดีก็คือมันเป็นซิงเกิลพิเศษด้วยนะครับ ที่ เป็นเหมือนเป็นซิงเกิลลงคะแนนเสียงงาน General Election ครั้งที่ 4 นะครับ ก็คือ ก็เป็นการทำร่วมกันอีกรอบระหว่าง BNK CGM เหมือนตอนไซโยนาระครอนะครับ ก็ member ก็จะมี 21 คนนะครับ 16 คนทางฝั่ง BNK แล้วก็บวกกับอีก 5 คนทางฝั่ง CGM นะครับ แล้วก็ตัว center เนี่ยก็เป็น น้องแบ่งกัน 2 วงเนาะน้องฮูป คนหนึ่งทางฝั่ง BNK แล้วก็น้องคณิงอีกคนหนึ่งทางฝั่ง CGM นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตอนที่ประกาศ เซเบอร์สึซิงเกิลนี้เนี่ยก็จะประกาศในงาน Two Shot นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็ ดีใจแหละน้องที่ผมชอบหลายๆคนก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงนี้นะครับ อย่างคณิงได้เป็น center เลย หรือว่าโยเกิร์ตเองก็ได้อยู่ใน กลุ่มเซเบอร์สึด้วยจีจี้เอยซื้อสตางเอยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ติดกันฟอนต์อะไรนี้ น้องที่ผมโอชิ หลายๆคนก็อยู่ในเพลงนี้นะครับ น้องพิมพ์มา มีใครอีก เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ได้อยู่ในเพลงนี้นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ในช่วงของประกาศ แล้วก็ตอนประกาศ ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีประกาศเพลงรองด้วยนะครับ ซึ่งเพลงรอง 2 เพลงก็จะมีเพลง Give Me Five ซึ่งเป็นเพลงจบการศึกษาของมิโอรินะครับ ก็มีน้องหลายคนได้ติด ด้วยนะครับ อย่างหาซัดจางได้ติดนะครับ แล้วก็ น้องแกงฟรายเดย์เนี่ยแพนด้าคามินพาขวัญที่เขาแบบ tag team ติดกันมานะครับ หรือว่า น้อง ที่ผมชอบมารินซินดี้ก็ติดนะครับ แล้วก็มา อีกหนึ่งเพลงก็คือเพลง Must Be Now ที่เขา คัดจากการคะแนนสอบการเต้นนะครับ ก็ จะมีน้องเอิญเป็น center นะครับ ก็จะมีน้อง member คนอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งก็มีน้องยาหยีที่ผมโอชิอยู่ที่ติดด้วยนะครับ ก็ ดีใจมากๆนะครับ อ่ะแล้วก็ เพลง kiboutekirefrain เนี่ยมันถูกเปิดตัวในคอนจบการศึกษาของเชอร์นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ไปนะครับ ก็ เลยไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะครับ ดูคลิปจากทางบ้านมันก็ มีแล้วก็ไม่รู้มีนะ น่าจะมี ก็ดูยิ่งใหญ่อลังการดีก็เห็นแหละว่า คือกล้องมันก็จับไม่ครบทุกคนนะแต่สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือกล้องจับแน่ๆคือคณิงซึ่งเป็นน้องที่ผมโอชิอยู่เนี่ย ดูโดดเด่นเฉิดฉายมากๆนะครับ ก็ น้องเขาเป็น center เนาะก็ ดีใจนะครับที่คณิงก้าวมาถึงวันนี้ได้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมี ในส่วนของ เปิดตัวเขาเรียกว่าให้มี performance ให้ดูกันอีกครั้งในงาน Fan Festival งานที่จัดก่อนงาน General Election นะครับ ก็ผมก็มีโอกาสได้ไปดูอยู่แถวหน้าๆเลย ก็เห็น เขาโชว์กันครบ 3 เพลงเลยนะครับไม่ว่าเป็น kiboutekirefrain หรือว่าอ่ะ โอ้ Give Me Five เนี่ย โอ้โห น้อง นิวน่ารักมาก น้อง กมินแพนด้าพาขวัญ น้องซัดจัง โอ้ น่ารักมากๆนะ มีจังก็เป็น center เพลงนี้ได้ดีมากๆจริงนะมารินซินดี้ด้วยพูดไม่รู้พูดครบหรือยังนะครับ แต่ว่า ชอบมากๆจริงๆนะครับ ในเพลงGive Me Five นะครับท่าเต้นน่ารักดีแปลเนื้อหาดี ชุดสวยสีม่วงสวยเลยนะครับ แล้วก็ Must Be Now ก็เต้นได้เท่มากๆนะครับ ก็โอ้ยายีผม ชอบน้องมันอย่างเท่เลยนะครับ แบบ สุดจริงนะครับ ก็ ประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็วันนั้นเองถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเปิดตัว MV ด้วยนะครับ MV kiboutekirefrain ก็ ต้องบอกว่าเป็น MV ที่ดีนะครับ คืออ่ะในของต้นฉบับเนี่ยเป็นการแบบวิ่งวิ่งหนี ชายชุดดำใช่ไหม แต่อันเนี้ยไม่ใช่เหมือนแบบวิ่งกันมาจากแต่ละที่แต่ละที่แล้วมารวมกัน ซึ่ง จากมาแต่ละที่เนี่ย member แต่ละคนก็ใส่ชุด นักเรียนในแต่ละแบบอะซึ่งมันเฮ้ยเห็นแล้วชอบอะดูแล้วแบบ มัน create ดีเนาะมีทั้งแบบ ชุดนักเรียนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นชุดนักเรียนแบบไทยไทย หรือชุดนักเรียนแบบล้านนาผ้าซิ่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยดีชอบชอบมาก นะครับ ก็ ถือว่า เป็น MV ที่ดูเพลินมากๆอีกหนึ่ง MV นะครับ แล้วก็ ในส่วนของงานต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า คีโบก็จะมีงานที่ โรดโชว์นะที่จัดอยู่ในทุกซิงเกิลอยู่แล้ว ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปอยู่เรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ ประทับใจเนี่ยโรดโชว์แรกเลยที่จัดที่พรอมนาดนะครับ ก็ วันนั้นมีน้องสัจจังด้วยนะครับไงก็ต้องไปอยู่แล้วนะครับ และน้องก็น่ารักสดใสมากๆ แสดงความเป็นผู้นำสูงมากๆจริงในวันนั้นนะครับ แล้วก็ มีงานอื่นๆ เช่น มันมีงานที่พระราม3มั้งถ้าจำไม่ผิดเซ็นทรัลพระราม3อันนั้นเนี่ยก็จะมี น้องคันนิ้ง มีน้องเอมมี่ น้องมายู น้องอะไร ซึ่งเป็นงานที่ผมชอบชอบมากๆนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประทับใจมากๆเลยคือ หลังแสดงเสร็จกลับหอกันไปแล้วเนี่ย เอมมี่ก็มาไลฟ์แล้วก็ภูมิใจที่แบบ ได้เต้นเพลงใหม่ๆได้ แล้วก็ร้องไห้ออกมาคันนิ้งก็เปิดประตูพรวดจากไหนก็ไม่รู้นึกว่า <laughs> งงมากตกใจมากคันนิ้งนี่แบบไม่ใช่อยู่ BNK นะอยู่ CGM นะนอนหอพอดีอ่ะ แล้วรู้ว่าแบบเอมมี่ร้องไห้ก็วิ่งมา กอดเอมมี่อะไรเงี้ยถามว่าใครทำอะไรเอมมี่คือแบบโอ้โห ช็อตนั้นนี่แบบจังหวะแบบประทับใจแห่งปีเลย นะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆของ ซิงเกิลนี้นะครับแต่ว่าในซิงเกิลนี้เองเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นผู้บริโภคผมก็ต้อง มีการตั้งข้อสงสัยในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับ เช่น ในกรณีของ มิโอริเนี่ย มันคือซิงเกิลจบการศึกษา ของน้อง แต่ทำไมไม่มี MV ให้น้องนะครับอันนี้ ผมรู้สึกว่าเหมือนไม่ให้เกียรติอีกมิโอริสักเท่าไหร่นะ หรือว่าในกรณีของน้องซัจจังเองที่เขาต่อสัญญามากที่สุด ของรุ่นหนึ่งเนี่ย จนบัดนี้เขาก็ยังไม่ได้กลับไปติดเซบัสึเพลงหลักสักทีซึ่งkiboutekkiก็มีตั้ง24ชีวิตทำไม ไม่มีชื่อน้อง ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ต้องพูดในมุมของผู้บริโภคนะครับ มีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้เหมือนกันเพราะว่า เราก็เสียเงินซื้อซีดีเสียเงินสนับสนุนวงมาเยอะเราก็ อยากพูดในสิ่งที่เราอัดอั้นตันใจของเราบ้างเหมือนกันแล้วมันเป็นเรื่องที่ผมต้องพูดจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มิโอริหรือว่าซัจจังก็ตามนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวค่ำๆวันนี้มันก็จะเป็นการเปิดตัวซิงเกิลใหม่และซิงเกิลkiboutekkiก็จะ ผ่านไปแต่ว่ามันก็จะอยู่ในความทรงจำของ ใครหลายๆคนตลอดไปอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ